รถเพิงห้วยม่อนพอนโทรศัพท์ตีสี่
ใส่น้ำพริกน้ำผัก
สามสิบหาไป ไปจางไปเห็นนะแล้วกี่โมง
ใบ
รถยังก็
จังมันฮะ
รถยังก็
น้ำพริกน้ำผักใส่
รถเพิงห้วยม่อน ไปในมาหกตื่นตื่น
เอาน้ำพริกน้ำผักใส
ใส่ปลาดุกปิ้ง
พอโทรศัพท์อกขาแตกขานักตีสี่สามหาละ
น้ำพริกน้ำผักใส่ปลาดุกปิ้ง
จะได้จางมันไปแล้วกี่โมงจางอะ
แล้วก็มาใบ ไฟ
แล้วเจ็ดโมงเกาหีบกีบนี่กีบนี่
ยามเขาจะถามว่าภาษาหยัง
แก่หน่อยในพื้นเนี่ยยังน่ะ
อืมถ้าพื้นเจ้า
น่ะพื้นก็นั่นแน่ มึงเคยไปตีหนึ่งสักเตอไป
อยู่บนดอยต้องกินจะเนี่ย
ตีหนึ่งไป
อืม
แล้วหกโมงอ่ะ
สิบสองปันนาเขาอู
ไป
อ่า
อือฮึ
เจ้ามันจ้า ถ้าเขา
สิบสอง
ใจ
ไปขวายเนี่ยเร็ว
ปันนา
คุณตกมันก็ไปหาเป็นสักเตอน่ะไปหอมน้ำไปปีนน่ะป้าถ้าจ่าไปจ้าเงา
เออเออ อีนั่นแหน่คนติดตามหลายเท่า
อันกันยังบริเก็บใส่กระสอบแล้วน้ำห่อปีนเอากันล้อเหมือนกันกัน
อืม แล้วเอาไฟใส่แหมก่อ
เอาออกไล่เลย
บอกอ๋อก็ปีนไปปีนมาอย่างนั้นอ่ะอ๋อก็ใส่ครับ
ใช่
ใส่
อืมป่าก็จะจากนั้นเอาเอาออกไว้มันแห้ง
เอาไฟใส่แหมรอบนี้
อืม
นั่นน่ะ
อืม
ไม่ปีนนะอัน
งวดนี้น่าจะกลางเลี้ยงมันน่ะเพราะของเขาขายยังแห้งแล้ว
เออ
จุยกินเลยเลยกันน่ะ
เลยเลยคนน่ะ
ถ้าเอานี่กินเลยเลยได้ป่านี่ทั้งหมดนี่ป่าก็ยังละ
มันบอกออกกันนะ
มันออกอีกใช่ไหมล่ะ
พอละ ปั่นเลย
มันเลย
อ๋อช่วงเห็นอยู่นี่
ข้าวปั้น ข้าวปั้นไทลื้ออีน้อ
เขาบาย
บ่ว่านี่
อือฮึเขาบายให้เลย
งามกับบ่งามเลยนะโอ้ยอันป้ากันไม่ทายอันนี้
ยุ่งอย่าแนก
ลงลงปฏินหมี
นาว นาวต้องกินจะนี่
อืม เอาโชว์ล่ะ
เดี๋ยวกัน เขาจะว่าบายบายบายง่าว
เขาบ่รู้หรอก
อ่ะ.